สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง SUPER_BIKER_SPARK 135 นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดู อะไรแต่ง นะเรียกว่าอะไรแต่งเหรอไม่ใช่สิ ก็ อะไรเพิ่มเติมแล้วกันเนาะของตกแต่ง นี่ ในกล่องนี้มันมีอะไรกันบ้างแล้วผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าผมซื้ออะไรมานะฮะ นี่คันแดงก็แต่งนะครับส่วนคันน้ำเงินคันนี้ไม่ได้แต่งนะ แค่เอามา ทำให้มันใช้งานได้นะครับเพราะว่าคันแดงผมเอาไว้ออกทริปนะครับส่วนอันนี้ จะเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ยางหุ้ม นี่เห็นไหม ยางหุ้มคันเกียร์นะใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผมจะเอาไปใส่คันเกียร์นะครับฝั่งนู้นนะต่อมาเป็นไร ดู มันคือแหลกท้ายนั่นเองเนี่ยเห็นไหม เปิดมาเลยให้ดูเลย แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะผมสั่งมา นี่ ให้ดูเลย นี่ ให้ดูงานให้ดูงาน งานก็โอเคครับ ไม่ได้สวยไม่ได้ อะไรมากมายก็ เบาเป็นน่าจะเป็นอลูนะครับอลูมิเนียม นะครับฟังเสียงแล้ว ไม่ใช่เหล็กนะครับมาเป็นอลู นี่เอามาใส่ตรงไหนนี่ ใส่ตรงนี้นะครับนี่ เลย เดี๋ยวให้ดูเทียบไว้นะเห็นไหม ใส่แหลกท้าย ต่อไปมันก็จะเป็นกล่องใหญ่นะฮะ กล่องใหญ่มันก็คือ กล่องหลังนั่นเองนะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเราจะไม่พูดยี่ห้อก็ให้เพื่อนๆดูกันเอง เนี่ยยี่ห้อนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะให้ดูเลยแล้วกันตัดภาพกันเป็นเลยแล้วกันโอเคไป มาแล้วครับนี่หน้าตาของกล่อง มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ กุญแจก็ได้มา2ดอก แต่ว่าไอ้ตรงจับเนี่ย นี่เห็นไหม เห็นมือไหม มือผมเข้าไปได้นะไม่รู้ว่าน้ำมันเข้าไปข้างในได้ไหม เนี่ยข้อเสียอันดับแรกเลยข้อเสียที่เจอมันไม่ใช่แบบจับแล้วกำได้เหมือนที่ติดอยู่สปาร์คผมนะครับนี่ ตัวนี้มันก็45 ลิตรนะครับกล่องมันจะเป็นรูปทรงยังไงให้ดูก่อนนะ มันก็ทรงประมาณนี้นะครับดูข้างๆนะครับ นะแล้วก็ฝั่งนี้ นี่หมอนนุ่มนุ่มนุ่มกว่าของที่ติดสปาร์กนะครับ นี่เลย นี่ ครับ ที่ผมสั่งตัวนี้มาเพราะอะไร มันเป็นถาดเดี๋ยวนะให้ดูเนาะ มันเป็นถาด นี่เปิดก็เปิดยากอยู่ นี่ อันนี้มันเป็นคือของแถมนะไม่ต้องดูหรอกอ่ะ เนี่ยมันหนักมากเลยเนี่ยฝั่งนู้นนะ นี่มันเป็นถาดพลาสติกนะครับนี่ ไอ้ถาดเหล็กเนี่ยไอ้ที่อยู่ Spark เนี่ยมันเป็นเสียงดังเกินไปนะผมเลยสั่งของแบรนด์นี้นะครับมาเพราะว่า มันมี เป็นถาดพลาสติกนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย มันเลยง่าย นี่ อึ๊บเสียงก็จะดังรบกวนหน่อยนะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยอันนี้เขาก็มีของทงของแถมมามีโม่งมีสเปรย์อะไรมาให้ด้วยเนี่ยปกคุมปอกแขนนะครับนะเราไม่ต้องสนใจ นี่นะครับวันนี้ที่เราจะมาทำการ เปลี่ยนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปคือ3อย่างนี้คือกล่องนะครับ ขออนุญาตปิดกล่องนี่ ภายในก็ใหญ่อยู่นะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันใส่ได้เต็มใบได้2ใบหรือ1ใบแล้วก็ครึ่งใบอีก1ใบหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับนี่45 ลิตรนะครับตอนนี้45 ลิตรเหมือนของที่ติดบน Spark นะครับนี่3อย่างนี้วันนี้ที่ผมจะมาใส่ มันก็ ค่ำแล้วดู นู่นมืดแล้วขนาดเกือบ6 โมงเย็นแล้วแหละเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่อันนี้ก็รื้อครั้งแรกเลยไม่รู้ว่า มัน จะไอ เปลี่ยนยากเปลี่ยนง่ายนะผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดู เปิดบอลละ เนี่ย น่าจะเปลี่ยนง่ายแหละ แล้วก็เดี๋ยวลอง แกะเลยกันแกะยังไงวะเนี่ย แกะครั้งแรกนะครับโอ้ง่ายครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆใครที่สนใจอยากเปลี่ยนนะ นี่ผมจะพาวิธีเปลี่ยน ใส่แหลกท้ายนะครับนี่ อันดับแรกเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยดึงออกมานะครับนี่ดึงออกมาเสร็จ มันก็จะไม่ลึกเหมือนของ Spark นะครับ Spark มันจะมีไอ้ฝาครอบคลุมเนี่ยเราต้องดึงฝาครอบออกมันจะยากอยู่แต่ของ Exciter ตัวใหม่เนี่ย นี่ตัว VVA เนี่ย มันมีแค่ยางตัวเนี้ยรองไว้แล้วก็ออกมาแล้วก็จะเป็นน็อตเบอร์ อะไรเนี่ย น่าจะเบอร์10แหละครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมลองเอา ไอ้ถ้าแนะนำนะผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้พวกก๊อกแก๊กหรือว่าตัวทีนะครับเนี่ยเป็นเบอร์10นะครับถ้าไม่เบอร์10ก็เบอร์12เบอร์น่าจะเบอร์10นั่นแหละอ่ะ ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวผมเอามาไขให้ดูเลยโอเคครับไปนี่นะ นี่คือตัวทีเบอร์10ปั๊บ ใส่ได้พอดี เบอร์ตัวทีเบอร์10นะครับมี4ตัว นี่2 3 4นะครับ2ตัวนี้ไม่ใช่นะ2ตัวนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่เราก็ขันแค่ตัวนี้4ตัว ขันง่ายอยู่ นึกว่าจะแน่นมาก ถ้ากล้องสั่นอะไรยังไงก็ขอไปด้วยนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ถือ มือหนึ่งถือมือหนึ่ง ไขนะฮะ นี่ ชึบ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  นี่ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า มัน วันนี้วันที่ 30 เนาะจะปีใหม่แล้ว ทั้งเสียงฉลองเสียงพงเสียงเพลงเสียงอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้นี่ไก่ก็ร้องไล่จิกกันวันนี้ เห็นครับนะ นี่ เสียงธรรมชาตินะฮะ นี่โอเคเดี๋ยวผมขันอันนี้ออกเราจะมาให้ดูใหม่ ซ้ายมืออันนี้คือ กันตกนะครับกันตกเขาเรียกว่ากันตกเนาะกันตกหรือว่าแหลกนั่นแหละ กันตกของเดิมติดรถนะครับส่วนตัวนี้ นี่ขวามือจะเป็น แหลกท้ายนะครับที่สามารถใส่กล่องรางได้นะครับนี่ให้ดู อย่างนี้เลยทรงก็จะต่างกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้เทียบกันแบบใกล้ๆเลยอย่างนี้ ดูความยาวก็ จะยาวออกมาอีกประมาณสัก10 เซนประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีของรุ่นใหม่เรื่อยๆนะอันนี้ผมซื้อมาก่อนนะ เราพอดีไปเจอของกีวีเนี่ย จะเป็นงานเหล็กนะครับสีดีกว่านี้ทนกว่านี้แน่นอนแต่พอดีได้ซื้อตัวนี้แล้วก็เลยจับตัวนี้ใส่เลยถ้าไม่ถูกใจยังไงเดี๋ยวก็น่าจะได้สั่งของกีวีมาใส่นะครับโอเคครับไม่รอช้าเราจะไปเปลี่ยนใส่ตัวนี้กันเลยถ้าผมใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีโอเคครับไป เอาละครับหลังจากที่ ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ถึง1 นาทีนะผมเปลี่ยน เพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวแสงไม่มี เปลี่ยนแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองปิด เบาะให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็มองลงข้างๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่คือ เอาเบาะลงแล้ว เห็นไหมมันค่ำแล้วมันเริ่มจะเป็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแค่ช่วงนี้พอนะครับนี่ ดูด้านหลังด้านหลังก็อึ๊บ ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ นี่อย่างนี้เลย นี่เลยนี่แจมแจม แต่ไม่รู้ว่า กลัวผมคิดว่ามันน่าจะหักง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยแต่ผมกระแทกดูมันก็ น่าจะแข็งแรงอยู่พอสมควรนะเพราะว่าถ้าคนไม่นั่งอ่ะ มันไม่น่าจะหักอยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะ หักง่ายนะครับเนี่ย ถ้าคนนั่งอ่ะไม่เหลือแน่นอนเนี่ยแบบหรือกระโดด ถีบกระโดดเหยียบอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่ามันปลายมันแหลมนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องลองดูครับถ้ามันรับน้ำหนักใช้งานไม่ค่อยได้เยอะเราก็เปลี่ยนแหลกใหม่ จบเท่านั้นเองแค่เปลืองเงินนะครับ ให้ดูแค่นี้ต่อไปเราจะเอากล่องมาใส่เลยแล้วกันนี่ กล่องอยู่นี่นะครับเฮ้ยไม่ใช่ใส่กล่องสิ เราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนี่ เนี่ยถาดมันก่อนเนี่ยถาดเราก็จะใส่อย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผม ประกอบตัวนี้เสร็จเลยแล้วกันเพราะว่ามันค่ำแล้วครับ เดี๋ยวกลัวไม่ทันนะครับเดี๋ยววิธีใส่เดี๋ยวผมมาเล่าอีกทีโอเคครับไปเลย เอาละครับหลังจากที่ผม งูปลาปลาอยู่ตั้งนานนะครับเพื่อนๆไอ้ แหลกตัวเนี้ย กับ เขาเรียกว่าถาดเนาะถาดของกล่องเนี่ย ผมลองจับอะไรดูแล้วมันเนี่ยรูเนี่ยมันไม่ตรงนะครับผมเลยต้องเจาะ นะครับ เจาะอะไรผมเลยเทียบใหม่นะเห็นไหมเนี่ยของผมอ่ะ ทางท้ายๆก็จะประมาณนี้เนี่ย นี่ผมเทียบรูเจาะใหม่แล้วก็วัดกึ่งกลางของปลายเนี่ย มันจะกึ่งกลางของแหลกนี่พอดีนะครับนี่ ก็ประมาณเอานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใครที่ใส่แล้วใส่ไม่ได้นะครับนี่ของผมก็เจาะเอาสว่านนะครับมาเจาะ ดอกนี่ผมไม่แน่ใจว่าดอกเบอร์อะไรนะแต่ว่าเราเอามาเจาะใส่น็อตเบอร์10นะ น็อตของเดิม เนี่ย ของเดิม มันใส่แล้วมันยาวไปนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับมันยาว ยาว ยาวยาวมากนะ ยาวเกินไปแล้วมันไม่เหมาะผมเลยเอาน็อต ที่ เนี่ยเหลืออยู่ในบ้านนั่นแหละมาใส่นะครับก็ มันจะยาวประมาณเท่าไหร่เอ่ย ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนี่ยความยาว น่าจะ2 เซน ไม่2 เซนก็2 เซนครึ่งนะครับเนี่ย น็อตตัวนี้แหละเอามาใส่นี่ เขาจะมีมาให้4ตัวนะครับแต่ผมยึดแค่3จุดนี่ไอ้ตรงนี้ เนี่ยผมหาที่ยึดได้แค่3จุด4ก็ได้5ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะยึดนะแต่ผมว่าเนี่ยลองทดสอบแล้ว แน่นนะครับได้นี่แหละ3จุดโอเคเนี่ยมันเป็นจุดกึ่งกลางพอดีตัวนี้ก็ล็อกไว้ตัวนี้ก็2ตัวล็อกนี่เพราะผมเจาะแหลกเลย นะครับนี่เจาะแต่ว่าไม่ได้เจาะให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วค่ำแล้ว ก็เนี่ยประมาณนี้แหละนี่ เดี๋ยวผมลองประกอบอะไรเสร็จเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับโอเคครับ เอาละครับ ต่อมา นี่ต่อมาเราจะมาใส่ตัวนี้กัน ยางหุ้มคันเกียร์นะครับนี่ใส่เข้าไปยังไงใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันใหญ่ใหญ่นะครับรูมันใหญ่ เราก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับเราก็จะใส่ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับเราก็จะโค้งมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าเราใส่ นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนนะว่ามันจะใส่ได้ไหม นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับส่วนกล่องหลังเดี๋ยว ต้อง ถ้าไม่ตอนเช้าเดี๋ยวถ้าผมได้ออกไปปตท.นะไปปั๊ม เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูกันว่าหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ เนี่ยแต่ตอนนี้ถ้าเรามีพวก น้ำมันอะไรที่มันลื่นๆก็ใส่ได้นะเพื่อนๆมันจะใส่ยากนะครับนี่ ว่าใส่ยากอยู่นะ ว่าดันดันดันไปอย่างนี้แหละ มันก็เข้าเองแหละ แต่ถ้าให้ดี ต้องหาอะไรที่มันยังไง มันขยายรูให้มันใหญ่ๆกว่านี้ก่อนมันจะใส่ง่ายครับ มันก็จะแน่นหน่อย เข้าไปเข้าไป ช่วงนี้ก็จะมีคลิป ทำไอ้เจ้า Exciter เนี่ยเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เจ้า Spark เรา ยังไม่เสร็จง่ายนะครับ รองบทำ แต่งให้ครบก่อนถึงจะได้ เอามาไปบ้านนะฮะ ไปนอนขอนแก่นไปเที่ยวขอนแก่น น่าจะหลายเดือนนะฮะ ตอนนี้ก็ทำงาน เก็บตังค์ ปั้นต่อ นะครับ ส่วนคันนี้ก็เอาออกมาใช้งาน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจเป็นสปอนเซอร์นะครับ พวกอะไรตรงอะไรแต่งนะครับ อยากให้รีวิวอะไรก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีครับ มันแน่นเหลือเกิน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมประกอบเสร็จแล้วกันเนาะโอเค ไป นี่นะครับ ส่วนที่มันเหลือนะครับ ที่เขาแถมมานะครับ กับไอ้กล่อง หลังนะครับ นี่มันจะมีมาให้4ตัวอย่างละ4อันนี้ก็4อันนี้ก็4อันนี้ก็4นะครับน็อตอย่างละ4แต่ว่าไอ้น็อตเนี่ยมันยาวเกินไปเนาะผมก็เลยไม่ใส่เพราะว่าผมเจาะ เหล็กท้ายยึดกับเหล็กท้ายเลย แล้วก็ใช้น็อตประมาณ2เซนหรือ2เซนครึ่งแหละยึดเลยนะครับ เป็นน็อตเบอร์10นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงนะผมก็เลยไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ยึดเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็เลยเจาะใหม่1จุด2จุดนะครับ3จุดนี่ นี่คือใส่แล้ว นี่เดี๋ยว ผมเอาไปปั๊มก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูแบบสวยๆไงนะครับ นี่นี่ก็เหลือก็เก็บครับ นี่ครับ โอเคครับ ไปชมกัน ตอนถึงปั๊มเลยแล้วกันเนาะไป ครับหลังจากที่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี่ผมได้ทำการ ใส่เหล็กท้ายแล้วก็ใส่กล่องหลังนะครับ นี่ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ กล่องหลัง ยี่ห้ออะไรเอ่ยไม่รู้นะฮะ แสงจ้าเหลือเกิน ไม่รู้เห็นไหม ยี่ห้อนี้นะฮะ ถ้า แล้วผมก็ไปลองทดสอบ ขับขี่ละเดี๋ยวให้ดูแบบ เต็มคันนะครับ นี่เต็มคันเต็มคัน ถ่ายกลางแดดเลย สีน้ำเงินครับ กล่องหลัง ดำ นี่ นะครับใส่แล้วมันก็โยกนะครับแต่ผมว่าของ แกนอะไรนะ แกนบล็อกเนี่ย มันจะดีกว่าตัวเนี้ยผม รูปทรงอ่ะมันอาจจะสวยกว่านะแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยมันไม่มีที่จับเนี่ย ของแกนบล็อกเนี่ยมันจะจับได้ไอ้ที่อยู่สปาร์คผมอ่ะแล้วทีเนี้ยตัวล็อกเนี่ยข้างในเนี่ย อยู่ข้างในตัวล็อกของมันนะ ล็อกยากมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิด แล้วก็ลอง ล็อกให้ดูนะครับ ส่วนนี้ก็ระยะได้พอดีครับ คนซ้อนก็นั่งได้แต่ว่ามันจะติดหลังนิดนึง ต้องนั่งหลังตรงนะครับนี่ บอกเลยว่าสีสวยครับแจ่มๆ ถ่ายกลางแดดนะฮะ ในร่มมันไม่ค่อยเห็นครับ นี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด ให้ดูกุญแจเขาให้มา2ดอกนะครับ เป็นกุญแจแบบนี้ ไม่รู้ เป็นกุญแจแบบนี้2ดอกแต่ว่าผมเก็บไว้อีก1ดอก ดูนะเวลาเปิด อะดู เนี่ยเห็นไหมเปิดก็เปิดยากนะ เนี่ยเปิดยาก เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยมันไม่ยอมออกเนี่ย เห็นไหม ให้ดูข้างใน เนี่ยตัวล็อกของมันจะมีอยู่เนี่ย ตัวล็อกของมัน เนี่ยนี่ข้างในก็ ประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็ปิดลง นี่ กล่องมันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่ทรงเหมือนจะแข็งแต่มันไม่ค่อยแข็งแล้วเราก็ยกดันขึ้น ได้ละดูเนี่ยปกติถ้าเป็นของแกนบล็อกเนี่ยอย่างเงี้ยมันได้เลยเนี่ยแต่เนี้ย เห็นไหม มันไม่อยู่เราต้องแบบ ดันเข้าไปลึกๆอ่ะ เห็นไหม เนี่ย โอ้โหเนี่ยแล้วตัวข้างบนก็ไม่อยู่เนี่ยเห็นไหม เราก็ต้องใส่ เกาะเข้าไปใหม่ เกาะเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือ เนี่ย เห็นไหม นี่ ฝืดมากกว่าจะแบบ เราจะล็อกได้นะ นี่ พอล็อกแล้วมันก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่แหละ ถ้าให้ผมแนะนำแบรนด์กล่องนะถ้าไม่เล่นของดีไปเลยอย่างเช่นของกีวีเนี่ยก็ใช้ของแกนบล็อกนะ ที่ติดอยู่ของสปาของผมเนี่ย เพราะว่ามันโอเคกว่าแต่กล่องตัวของแกนบล็อกมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะ แต่นั้นก็ใช้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่มี ตอนที่ผมซื้ออะไม่รู้ว่ามันมีแบบ ถาดพลาสติกไหมนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยใช้มันจะไม่มีเสียง ไอ้ เหล็กกับถาดอะกับกล่องมันไป โยกโยกแล้วมันจะเป็นเสียงอีเอสอีเอสอะไรเนี่ย เห็นไหม การประกบก็ พอได้อยู่ นะครับ เนี่ยที่ผมเลือก ลองมาเนี่ย เบาะพิงหลังมันนุ่ม เนี่ยนุ่มมาก นะครับ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย มาให้เนี่ย มันจะมีสีนี้กับสีแดงนะ แต่ว่า ลองเอาสีนี้มาเพราะว่าสีแดงมาใส่เดี๋ยวมันจะตัดเกินไปนะครับเนี่ยพอประกบมันก็จะ เหลือช่องอยู่นิดนึง เนี่ย นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ จะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ ถ่ายกลางแจ้งเลย นี่ นะครับEP นี้ก็โอ้ยังไม่มี EP นี้ อีกตัวเนาะที่ผมใส่นี่ ยางหุ้มคันเกียร์เนาะนี่ผมใส่ละเรียบร้อย ก็นุ่ม มันจะช่วย save รองเท้าเรานะไอ รองเท้าเรามันจะไม่ดำนะครับเวลาเราไอ งัดขึ้นนะเพราะว่าพวกเราใส่พวกรองเท้าผ้าใบ นะครับถ้าเป็นพวกรองเท้าผ้าใบสีขาวหรือรองเท้า แตะหรือรองเท้าอะไรก็ได้ที่เป็นสีขาวนะครับมันจะ เป็นไอออกดำๆอ่ะ เพราะว่ามัน ยางเนี่ยมันเป็นยางแบบเนี้ยใช้ไปมันจะออกดำๆนะเวลา รองเท้าอ่ะ นี่นะฮะ แจ่มๆไปเลย โอ้กระบะซิ่งซะด้วย นี่นะครับ เป็นการรีวิว กล่องหลังแล้วก็แหลกท้าย ยางหุ้มคันเกียร์ ของ New Exciter 155 นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆด้วยครับ นี่ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับตอนนี้ผมก็จะถึง1,000 โลแล้ว เดี๋ยววันจันทร์ก็น่าจะได้ไป เช็คระยะ ตามกำหนดนะครับ 1,000 กิโล นี่รถออกประมาณ10 กว่าวันเกือบ20 วัน จะ1,000 โลแล้ว วิ่งใช้งานธรรมดานะครับ นี่ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ